เขียนได้กี่ตัวแล้วลูก เขียนถูกไหม ไหนเขียนเสร็จโทรศัพท์มารับยังไงลูก ฮัลโหลหรือยังลูก
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ใครใครกำลังโทรมาคะ พูดสิลูก
แม่จ๋า
แม่จ๋าโทรมาใช่ไหมลูก อ้าว รับโทรโทรศัพท์ดังแล้วหนูหนูจะรับโทรศัพท์ยังไงครับ หนึ่งสองสามเอาวางไว้ก่อน อ้าว รับโทรศัพท์ยังไงลูก มีมีสายสายเข้ามาแล้วหนูจะรับหนูจะทำยังไง อ้าวเริ่มเลยครับลูก ฮัลโหล กดหาใครอ่ะลูก
แม่จ๋า
หาแม่จ๋าแล้วเอาแม่แม่แม่โทรมาแล้วแม่รับสายแล้วคุยกับแม่ดิลูกเร็วฮัลโหลหรือยังอ้าวคุยกับแม่ยัง
แม่จ๋า
แม่อยู่ไหนคะ
อยู่นี่
หนูอยู่บ้าน
นี่จ้ะ
แล้วแม่ไปไหนอะลูกแม่ไปไหนคะ
โน
แม่ล้างแม่ไปทำงาน อ้าวโทรศัพท์แม่โทรมารับสายแม่หรือยังลูก
นั่งตา
ฮัลโหล
นั่งนั่ง